สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีข่าวดี โรงเรียนของเราได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต เราจะเริ่มจากกิจกรรม สุจริตในห้องเรียน โดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนไปแข่งขันเรียงความเรื่อง ความซื่อสัตย์เปลี่ยนชีวิตฉันได้อย่างไร
ครูขา หนูขอเป็นตัวแทนนะคะ หนูได้ที่หนึ่งเขียนเรียงความมาตลอดค่ะ
หนูก็อยากลองดูบ้างค่ะ
ดีค่ะ งั้นครูให้โอกาสทั้งสองคน ส่งเรียงความมาพรุ่งนี้ ครูจะอ่านแล้วตัดสินว่าใครจะได้เป็นตัวแทน
<sighs> จริง ๆ ฟ้าก็เป็นคนที่เขียนได้ดีนะ แต่ไม่มีใครเคยได้เห็นผลงานของเธอ ก็เพราะว่าเธอไม่เคยกล้าแสดงออก
แม่หนูบอกเสมอว่า ความซื่อสัตย์คือสมบัติติดตัว แม้เราจะไม่มีเงินทอง หนูจึงไม่เคยลอกข้อสอบ ไม่เคยโกหกคุณครู แม้เพื่อนบางคนจะหัวเราะเยาะหนู หนูก็เชื่อว่าความซื่อสัตย์จะพาหนูไปได้ไกลค่ะ
ครูอ่านเรียงความทั้งสองฉบับแล้ว ครูตัดสินใจให้ฟ้าเป็นตัวแทนค่ะ
อะไรนะคะ หนูเขียนดีกว่าแน่นอน ทำไมถึงเลือกเธอ
เรียงความของหนูมีถ้อยคำที่คุ้นหูครูมาก ครูลองค้นดู ปรากฏว่ามันถูกคัดลอกจากเว็บไซต์
โอ้โห โคตรหักมุมเลย น้ำหวานที่ชอบพูดถึงเรื่องความถูกต้อง กลับเป็นคนทำผิดซะเองเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยจริง ๆ
ไม่เป็นไรนะ เราทุกคนเคยพลาดได้ ถ้าเธออยากเขียนใหม่ ครูคงไม่ว่าอะไรหรอก หนูอาจไม่มีเงิน ไม่มีโทรศัพท์แพงๆ ไม่มีพ่อแม่คอยหนุนหลัง แต่หนูมีหัวใจที่เลือกจะซื่อสัตย์ค่ะ เพราะหนูเชื่อว่า ความดีอาจไม่ทำให้รวยเร็ว แต่จะพาหนูไปเจอคนดี แล้ววันหนึ่งหนูจะเป็นครู เพื่อสอนเด็กๆ ให้เชื่อในสิ่งเดียวกันค่ะ
ฟ้า เธอไม่ใช่แค่ตัวแทนห้องนะ ครูอยากให้เธอเป็นตัวแทนของโรงเรียนด้วย
จริงเหรอคะ หนูไม่เคยคิดเลยว่าหนูจะมาไกลขนาดนี้
เพราะความซื่อสัตย์มันมีพลังมากกว่าที่เธอคิดนะลูก ความซื่อสัตย์อาจไม่ได้ทำให้เราชนะทันที แต่จะพาเราไปถึงชัยชนะที่แท้จริงในเวลาที่เหมาะสม